โย่สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับ Mr. BEEM อีกแล้ววันนี้เราก็จะมาสร้างไปEnder Dragon กันเลยนะครับผมประตูที่เรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ ก็สร้างกันเลย ตอนแรกคุณก็ต้องมีบล็อก บล็อกอะไรวะ บล็อก บล็อก บล็อกบล็อกบล็อกนี่ครับผมบล็อกอันนี้นะ เราค่อยไปดู เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมหาครบเลยดีกว่า โอเคครับผมสิ่งที่คุณต้องมีคุณก็ต้องมีอันนี้นะครับไอเนี่ยบล็อกอันนี้โอเคแล้วก็ นี่ครับผม Ender อะไรไม่รู้ ก่อนแรกแล้วก็วาง3x3นะครับผม วาง3x3ครับผม วางเลย แบบนี้ วางครบทั้ง3x3เลยนะครับ โอเคแล้วคุณก็ วางอันนี้ให้เป็นแนวเดียวกันนะครับแถวหนึ่งให้วางเป็นแนวเดียวกันให้หมด โอเคแบบนี้ครับผม แบบนี้ครับ โอเคครับ ดีครับผมแบบนี้ แบบนี้นะครับโอเค ถูกต้องครับผมแบบนี้ให้เป็นแบบนี้นะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วครับเราก็จะได้ประตูที่ไปหา Ender Dragon แล้วนะ นี่ครับผม ให้เราทำแบบนี้นะ โอเคแล้วก็ไปลุยกันเลย ชุบไปแล้ว พอโผล่มาแล้วก็จะเจอ อะไรเอ่ยอุ้ย แล้วก็จะเจอ Ender Dragon กำลังบินอยู่เลยนะครับผมนั่นก็คือกรงอ๋อสุดยอดมังกรของแท้ผมใน 1.0.0 นะครับผม เนี่ยครับผม สุดยอดครับผม แล้วก็ ทำการตีมัน แต่มันจะลำบากเพราะฉะนั้น เราตีอันนี้ก่อนดีกว่า จุดแรกไปแล้วครับผม ถ้าเป็นแบบ Survival เนี่ย ผมบอกเลยว่ายากมากที่จะจัดการมันได้ เขาบอกว่าเป็นจุดจบของเกมเหรอ ไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าใช่จุดจบของเกมหรือเปล่า ถ้าเสียงไมค์เบาไปหรือว่ายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ตีเรื่อยๆครับผมตีไปเรื่อยๆเลยนะ นี่ผม Ender Dragon ก็ เนี่ยถ้าเราไม่ตีนี้ก่อน Ender Dragon มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะรีเลือดได้ถึงเราตีมันยังไงแต่มันก็รีเลือดของมันได้อยู่ดี ก็ตีไปเรื่อยๆครับผม ก็อย่าลืมไปติดตามช่องของเพื่อนผมด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกทุกคลิปอยู่แล้ว ช่องของเขาเนี่ยผมขอบอกเลยว่าก็ดีดีนะครับผมช่องของเขา ดีมากเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็ตีหมดแล้วทุกอันเลยนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ Ender Dragon ก็ไม่มีที่เลียเลือดแล้ว มันก็จะไปอยู่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็รอตีมาตรงนี้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะตีมันอยู่แบบนี้นะครับ โอเคแล้วผมจะตีจนกว่า มันจะเหลือครึ่ง เราไปดูตอนที่มันเหลือครึ่งกันเลยดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้เลือดของมันก็เหลือครึ่งแล้วนะครับ โอเคผมนึกอะไรออกแล้ว เราจะเอา Wither Boss ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เราจะลองเอา Wither Boss มาสู้กับ Ender Dragon ดู จะเป็นยังไง ตีมันก่อนตีมันก่อน มันก็จะตายแล้วนะ Ender Dragon อุ้ยได้ครับผม เอาแล้วครับผม Wither Boss 1 2 3 Wither Boss เริ่มนะครับผม มึงสู้กับ Ender Dragon สี Wither Boss แล้วก็มาฆ่า โอ้ย Wither Boss มึงก็ไปสู้กับไอ้นี่สิ ไอ้ Wither Boss โอ้ยแหลกแหลก เอาหายไปไหนแล้วอะ เอา Ender Dragon แล้วก็ข้ามไปเรื่อยๆเลย เราไปดูตอนที่มันใกล้จะตายกันเลยดีกว่า โอเคครับผมดูเลือดของ เอ้ยดูเลือดของไม่ต้องไปดูเลือดของ Wither Boss นะ ให้ดูเลือดของไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ยลืมชื่ออีกแกกูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้เองโอ้ลืมชื่อได้ไงนะครับ ก็เหลืออีกนิดเดียว ดูผมมันจะเกิดอะไรขึ้น โอเคมาแล้ว โอเคทำการตีด่วน เอาเลยอุ้ยโอ้โหเลือดมันจะหมดแล้วอะแต่มันก็ไม่ยอมให้เราตีง่ายๆครับผม รอมันกลับมาอีก รอมันกลับมาอีก กลับมาอีกสิครับ กลับมาอีก กลับมาอีก กลับมาเลย กลับมาเลย กลับมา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  โอเค กลับมาแล้วครับผม ตีโอ้ยตายแล้ว ตายแล้วครับผม โอ้ยดูดูดูตายแล้ว อ้าวอ้าวโอ้โห ดูท่านผู้ชมอ้าว โอ้โหเลเวล โอ้โห แล้วผมจะลองเก็บเลเวลดูนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บลองเก็บเลเวลก่อน ว่าจะได้เลเวลเท่าไหร่กัน โอเคผม จะลองดูนะคะว่าได้เลเวลเท่าไหร่ โอ้โหเลเวล คุณดูเลเวลที่เราได้ โอ้โห นี่เหรอเลเวลที่เราได้ อือหือ เราได้เลเวลเกือบ100เลยนะครับเนี่ย แล้วก็อย่าไปมองตา Enderman นะ นึกว่าผมไข่ เราได้ไข่มาแล้วใช่ไหม อ้าวไข่หาย มึงเอาไข่ อ๋อ นี่ อ๋อ นี่ครับผม แล้วก็ จะได้ไข่มานะครับ อ้าว เฮ้ย อ้าว ทำไมมันหนีอ่ะ อ้าว ผมก็ไม่รู้นะ เราจะลองลงไปดู1 2 3 จุ๊บ อ๋อ จบเกมครับผม อ๋อ จริงด้วยครับผม เมื่อเรามาหา Ender Dragon เกม Minecraft ก็คือจบแล้วครับผม จบแบบบริบูรณ์เลย อ๋อ แบบนี้นี่เอง เกม Minecraft ก็จบ มาหา Ender Dragon นะครับ อ๋อ สุดยอด สุดยอด สุดยอดจริงๆ เวอร์ชันนี้ก็ดีนะครับผม ก็ อ่านไปเรื่อยๆ ผมขี้เกียจอ่าน เป็นเกมที่สนุกมากนะครับเกมนี้ เฮ้ย แต่เอาชีวิตรอดของพวกเราอะมันยังไม่ถึงพวกนี้เลยนี่หว่า เนาะ Mr. BEEM TV ครับผม เนี่ย เพื่อนผมมันเขียนผิด B มันต้องเป็นตัว E แล้วก็พิมพ์ใหญ่หมดเลยใช่ปะ ไม่เป็นไรครับผม ก็จะ ก็สุดยอดครับผม เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะ Minecraft ก็สร้างมาแบบเป็นบล็อกที่ เป็นสิ่งที่ดีครับผม ผมชอบเกมนี้มากที่สุดเลย สำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่จะจบนะ แล้วก็ยังเล่นต่อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม อย่าลืมกดติดตามที่ช่องของผมและเพื่อนของผมด้วยล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ